You're listening to Bangkok Bank S M E เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์ที่ หนึ่ง และ สาม ของเดือน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะคะ พบกับดิฉันในประพรทิพย์มณีหรือว่ารุ้งและคุณสกุลบุญดีสกุลโชคหรือว่าคุณอุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอุ้ย
สวัสดีครับคุณรุ้ง
ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟังมีความเคลื่อนไหวจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ทั้งตลาดสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย ที่สำคัญสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไทยจะเริ่มมาตรการการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแบบไม่ต้องกักตัวจากประเทศที่กำหนดไว้ค่ะ ต้องบอกว่าอีเวนต์นี่จัดเต็มจริงๆนะคะ คุณอุ้ย แต่รายละเอียดเหตุการณ์จะเป็นยังไง แล้วก็ตลาดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาคุณผู้ฟังไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะ เราเริ่มจากทางฝั่งของสหรัฐดีไหมคะ คุณอุ้ยตลาดสหรัฐเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับสหรัฐก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ประจำไตรมาสที่ สาม ออกมา ปรากฏออกมาต่ำกว่าคาดเยอะเลยคุณรุ้ง เขาคาดกันว่า จี ดี พี ไตรมาส สาม จะโตได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏออกมาโตเหลืออยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นการเติบโตที่ต่ำสุดเลยในรอบ หนึ่ง ปี ตั้งแต่เผชิญเกี่ยวกับเรื่องตัววิกฤตของโรคระบาด สาเหตุหลักๆนะคุณลุงก็คือแน่นอนแหละคุยไปแล้วว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งด้วยคุณลุงก็คือเกี่ยวกับเรื่องการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิต ซึ่งมากระทบ supply chain ต่างๆตรงนี้ก็ทำให้ตัวยอดขายลดลง แล้วก็ทำให้ตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยก็ลดลงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณลุงเราเลยต้องมาลุ้นกันว่าทั้งปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะเห็น จี ดี พี สหรัฐเนี่ยขยายตัวไปได้ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ธนาคารกลางเขาคาดการณ์กันไว้หรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
ก็คุณลุงพอ จี ดี พี ตรงนี้ออกมาใช่ไหมครับ ตอนแรกเราก็คงคิดว่าตลาดหุ้นน่ะน่าจะได้รับผลกระทบมากใช่ไหมครับ ปรากฏว่าตลาดรวมๆเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสตรง จี ดี พี ตรงนี้มาก เพราะว่ามันมีสิ่งที่สำคัญกว่า จี ดี พี ครับออกมา ช่วงนี้คืออะไรรู้ไหมคุณลุง เป็นช่วงเกี่ยวกับเทศกาลประกาศผลกำไรครับ ผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่ทยอยกันออกมาแล้ว
อืม
และก็ออกมาในทิศทางที่ดีด้วย เราเห็นตัวเลข เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นไปทำ All New Time High อีกครั้งหนึ่ง จากผลกำไรบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาดีกว่าคาดมากๆ ถ้าคุณลุงลองไปดูนะ ตอนนี้กลุ่มที่จะเป็นกลุ่มนำตลาดก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีใช่ไหมครับ การประกาศผลกำไรไม่ว่าจะเป็น Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ก็ออกมาดีกว่าคาด เขาคาดกันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น ออกมาจริงๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า Microsoft ก็ออกมาดีกว่าคาด กลุ่มรถยนต์เราก็เห็น Tesla Ford ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดหมด แม้กระทั่งกลุ่มพวกกลุ่มเกี่ยวกับการบริโภค เช่น Caterpillar Coca-Cola หรือกลุ่มพลังงาน เช่น Exxon Mobil หรือ Chevron ก็ออกมาดีกว่าคาดทั้งนั้น
ค่ะ
ปัจจัยตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ถ้าเราไปดูตัวเลขเรียกว่า price per earning ratio นะคุณลุง ที่ใช้วัดความถูกความแพงของตลาดหุ้น ตัวนี้สมัยก่อนเราบอกว่าอยู่ที่ สามสิบ กว่าๆใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันเราเห็น พี อี ratio อัตราสัดส่วนราคาต่อกำไร ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กว่าๆแล้ว หลังจากที่การประกาศกำไรเนี่ยดีกว่าคาดเยอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับคุณลุงน่าสนใจมากว่าในการประกาศผลกำไรรอบนี้ก็ส่งผลกระทบในบริษัทจดทะเบียนสหรัฐมากเหมือนกัน ถ้าให้คุณลุงลองนึกภาพนะ ปัจจุบันใช่ไหมคุณลุง ถ้าเราคุยว่าบริษัทไหนเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดมากที่สุดในโลก ใหญ่ที่สุดในโลก คุณลุงจะนึกถึงบริษัทอะไรครับ
ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าคงไม่พ้น Apple ใช่ไหมคะ คุณอุ้ยเป็นอะไรที่คนก็ใช้กันอยู่ทุกๆวัน
ใช่คุณลุง สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงครับคุณลุง ตัวบัลลังก์เบอร์หนึ่งเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่ Apple แล้ว ตัว Apple นะประกาศผลกำไรออกมาถึงแม้จะเท่าการคาดการณ์ไม่ได้แย่กว่า แต่ว่าสิ่งที่ต่ำกว่าก็คือรายได้คุณลุง revenue ของเขาอะเริ่มลดลง เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนชิปทำให้ตัว supply chain น่ะได้รับผลกระทบ ตัวนี้ก็ทำให้หุ้น Apple ได้รับผลกระทบบ้าง ในขณะที่หุ้น Microsoft คุณลุงเป็นเบอร์สองที่ขึ้นมาแซงหน้าเบอร์หนึ่งครับ ตัว Microsoft เนี่ยประกาศกำไรออกมาดีกว่าคาดเยอะใช่ไหมแล้วก็ธุรกิจหลักของเขาอ่ะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากการขาดแคลน supply chain เพราะว่าหลังๆในกลุ่มของเขาจะมามุ่งเน้นทางด้านธุรกิจเกี่ยวกับ cloud computing ต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากการขาดแคลน supply chain ก็เราเลยเห็น market cap ของ Microsoft นะคุณลุงพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า trillion ทำให้ Apple ลงมาเป็นที่สองอยู่ที่ สองจุดสี่หก trillion ครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้คุณลุงมันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเกี่ยวกับบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมามีเยอะ เราพูด Microsoft ไปแล้ว เราพูด Apple ไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องพูดถึงอีกอย่างหนึ่งด้วยคุณลุง นั่นก็คือ Facebook คุณลุง
ค่ะ
ตัว Facebook มีการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนจาก Facebook เป็นชื่อ Meta เพื่อที่จะสอดคล้องรับกับเทรนด์ใหม่ ซึ่ง Meta คำนี้นะครับคุณลุงมาจากคำว่า Metaverse ครับ
คำว่า Metaverse นี่ลุงว่าช่วงที่ผ่านมาได้ยินหนาหูมากเลยนะคะ คุณอุ้ยแล้วเป็นประเด็นที่ฮอตฮิตมากๆ อยากให้คุณอุ้ยลองขยายให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าคำว่า Metaverse จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
ตัว Metaverse ก็คือเขาเรียกว่าโลกเสมือนจริง อธิบายง่ายๆก็คือว่าให้ตัวเนี้ยสามารถทำให้ทุกคนเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆในโลกเสมือนจริงได้ โดยอาจจะใส่อุปกรณ์ต่างๆ เราก็จะเข้าไปเช่นดูหนังทำงานประชุมต่างๆ โดยที่เห็นภาพเสมือนจริง เหมือนเราไปนั่งอยู่ที่ตรงนั้นจริงๆ ถามว่าตรงนี้มันมีผลยังไง ก็คือมันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณลุงลองนึกภาพในอนาคตในการช้อปปิ้งต่างๆ ใช่ไหมฮะ ไอตัวเทคโนโลยี Metaverse ตัวนี้มันก็ทำให้เราอาจจะสามารถเข้าไป เช่น เข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้เสมือนจริง เหมือนเราเข้าไปในร้านจริงๆ ไปทดลองเสื้อผ้าจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องไปสถานที่นั้นๆ หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวชมต่างๆ
ค่
และในวงการแพทย์ด้วยนะคุณลุงก็สามารถเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้ในการทดลองการผ่าตัดได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดก็ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควร แล้วก็ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ Facebook ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ อย่างที่คุณอุ้ยเล่าเนี่ยลุงว่าก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สักสองอย่างอย่างน้อยๆนะคะคุณผู้ฟัง อันแรกก็คือเรื่องของ Tech Company ใช่ไหมคะ อย่างเรื่องเทคโนโลยีที่คุณอุ้ยเล่าตัว Metaverse เนี่ย โดยตัวของเขาเองเราฟังคอนเซปต์อะมันน่าสนใจอยู่แล้ว แต่สาเหตุที่ลุงคิดว่ามันน่าติดตามเข้าไปอีกเป็นเพราะว่าถ้ามี development สำคัญสำคัญเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาจะไม่ได้เขย่าแค่ตลาดการเงินอย่างราคาหุ้นอย่างเดียว แต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในสังคมไปเลยจากเดิมที่เราเคยทำแบบนึงแล้วก็อาจจะกลายเป็นใช้ชีวิตพร้อมกับเทคโนโลยีอีกแบบนึงไปเลย ตรงนี้ก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าพัฒนาการของสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางแบบไหน ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ จี ดี พี เนาะคุณอุ้ยอย่างที่คุณอุ้ยเล่าไป ตรงนี้ก็น่าติดตามเหมือนกัน เพราะว่าอาทิตย์นี้ค่ะวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน จะมีการประชุมนโยบายทางการเงินของ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังจำได้เนี่ยในคลิปก่อนๆประเด็นที่ตลาดรอคอยแล้วก็คาดหวังจากการประชุมรอบนี้ก็คือคิดว่าเฟดจะให้ความชัดเจนเรื่องของการลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ หรือว่าที่เราเรียกว่า tapering แล้วตลาดก็ลุ้นอยู่ว่าอาจจะได้เห็นเฟดเนี่ย take action ในเรื่องของการลดสินทรัพย์จริงๆในปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า แต่ด้วย growth ที่ชะลอไปเล็กน้อยนะคุณอุ้ยก็คงจะต้องดูกันต่อค่ะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะนอกจากเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะที่หลายๆคนรอคอย อาทิตย์ที่ผ่านมามีอัปเดตเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของอีกสองธนาคารกลางที่ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ฟัง สองธนาคารกลางนี้ก็คือ อี ซี บี ของยุโรปแล้วก็ บี โอ เจ ของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งทั้งสองธนาคารกลางนะคะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิมทั้งคู่ ตัว อี ซี บี เนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยที่เราเรียกว่า refinancing rate ไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ส่วนตัว บี โอ เจ เองเนี่ยก็คงเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีไว้ที่ target ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันคุณอุ้ยลุงอยากชวนมองอีกนิดนึงแบบนี้นะคะ ก็คือในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดเขามีการปรับลดคาดการณ์ทั้งการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อลงโดยที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยคาดว่าจะโตลดลงจาก สามจุดแปด เป็น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อที่ไม่รวมสินค้าผันผวนก็คาดว่าจะลดลงเหมือนกันนะจาก ศูนย์จุดหก มาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้วนๆในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แต่เงินเฟ้อของยุโรปช่วงที่ผ่านมากลับพุ่งเป็นคนละภาพเลย คุณอุ้ยทราบไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อของยุโรปพุ่งไปอยู่ที่ระดับเท่าไหร่คะ
ใช่ผมเห็นตัวเลขล่าสุดขึ้นไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เทียบกับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสูงมากๆครับ
ใช่เลยค่ะ คือระดับนี้เนี่ยถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีเลยค่ะ สาเหตุที่เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากราคาพลังงานนะคะ ที่ปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหา supply chain อย่างที่คุณอุ้ยเล่าไปตอนต้นที่เกิดขึ้นกับตลาดอเมริกาด้วยเหมือนกัน implication ที่สำคัญที่อยากชวนมองต่อมานิดนึงค่ะ คุณผู้ฟังก็คือหลายคนเนี่ยเริ่มคาดการณ์ว่าถ้าเงินเฟ้อของยุโรปยังอยู่ในระดับสูงแบบนี้ อี ซี บี ก็อาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อชะลอความร้อนแรงของเงินเฟ้อลง ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่ธนาคารกลางมักจะทำก็คือการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องตามต่อกันค่ะว่าทิศทางของเงินเฟ้อจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ อี ซี บี จะมี action อะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เริ่มเป็นประเด็นที่ตลาดจับตามองกันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ผู้ประกอบการที่อาจจะมีธุรกิจนำเข้าส่งออกหรือ exposure อะไรที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินยูโรเนี่ยก็อาจจะต้องมาติดตามประเด็นนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นส่วนของตลาดต่างประเทศไปแล้ว เรากลับมาดูทางฝั่งของบ้านเรากันบ้างดีกว่า คุณอุ้ยคะ ฝั่งบ้านเราเนี่ยมีอัปเดตเหตุการณ์ที่เข้าใจว่าผู้ประกอบการหลายท่านโดยเฉพาะทางภาคของการท่องเที่ยวก็รอคอยอยู่ของบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับประเทศไทยตอนนี้ทุกคนก็จับตามองเกี่ยวกับการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคุณลุงก็คือวันนี้จะเป็นวันแรกที่ สี่สิบห้า ประเทศจะสามารถเข้ามาได้โดยที่มีเงื่อนไขการกักตัวที่ไม่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวก แล้วก็ตลาดก็ค่อนข้างคาดหวังกับสิ่งนี้ที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้พอสมควร ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้ค่าเงินบาทตั้งแต่มีข่าวเรื่องการเปิดประเทศก็ปรับตัวแข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้าก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด และก็แข็งค่ามาต่อเนื่องมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม ถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญค่อนข้างทรงตัว
ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับประเด็นนี้เราก็คงต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยจะคึกคักขนาดไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดในช่วงนี้ค่ะ หากมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังอีกครั้งค่ะ โดยทุกท่านนะคะ สามารถติดตามเราสองคนได้ใหม่ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Bangkok Bank SME โดยสามารถ search คำว่า The Treasury Talk ได้เลยนะคะ หรือจะรับฟังผ่าน SoundCloud Podbean หรือว่า Spotify ก็ได้ค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ